ข้อดีก็คือว่ามันขายง่ายไหมค่ะ เอาไปขายไสก็ได้จังซี่นะ
อ๋อ จ้ะ
เลี้ยงบ่อหนึ่งนี่ มันบ่พอขายเด้ค่ะ เพราะว่าแต่ว่าก็ได้กินอยู่
อืม
ก็พอได้
เลี้ยงซ้ำสิกินเนี่ยก็พอได้อยู่บ่อหนึ่ง
แม่นค่ะประมาณบ่อหนึ่งนี่ส่ำสิกินได้กินค่ะ แต่ว่าคันสิเลี้ยงขายแบบของพี่เนาะมันต้องมีหลายบ่อ5-6บ่อขึ้นพุ่นละ
จ้ะ อ๋อ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุนันทาฟ้าลมขาวเนาะค่ะกะ จากบ้านสวนปันสุขเนาะค่ะ บ้านบะยาวตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เริ่มต้นเลี้ยงกุ้งฝอยได้จั่งใดคะ
เริ่มจากเนาะค่ะ จาก ความชอบส่วนตัวเนาะค่ะมากินกุ้งฝอยเนาะค่ะก็
อืม
เพราะว่าสิเป็นก้อยกุ้งขั่วกุ้งอีหยังประมาณนี้ ซุมื้อนี้มันก็หายากแล้วเนาะค่ะ กุ้งฝอยตามธรรมชาติก็แทบสิบ่มีเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะกุ้งฝอยนี่ มันก็น่าสิเลี้ยงได้คือกันนะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เฮามาเลี้ยงกุ้งฝอยนะคะแรกเลยเนาะค่ะนี่ก็คือบ่อที่เฮาที่ขุดขึ้นมาใหม่เนาะค่ะนี่ก็ความลึกก็สิอยู่ประมาณ 1.50 เมตรประมาณนี้แหละค่ะ
ลึกเมตร50
แม่นค่ะ หรือว่าผู้ใดที่สิเฮ็ดลึกกว่านี้ก็ได้ หรือว่าสิตื้นกว่านี้ก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าบ่ให้เกิน บ่ให้ต่ำกว่า80เซนไหมค่ะ นี่ล่ะไอ้ เฮ็ดที่แรกเฮา ขุดบ่อประมาณนี้ หรือผู้ใดสิมีพื้นที่กว้างกว่านี้ก็สามารถเฮ็ดใหญ่กว่านี้ก็ได้
จ้ะ
อันนี้สิเป็นบ่อตัวอย่างเนาะค่ะ
อืม จ้ะนี่คือพี่นันเลี้ยงในบ่อดินแม่นบ่คะ
แม่นค่ะเลี้ยงบ่อดินบ่อเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ
การที่เราเลี้ยงในบ่อดินกับบ่อในบ่อซีเมนต์หรือว่าในผ้ายาง อันใดมันเลี้ยงง่ายกว่ากันจ้ะ
สำหรับพี่เนาะค่ะก็เลี้ยงในบ่อดินนะคะเพราะว่าเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นี่ก็เคยลองมาแล้ว คือว่าสำหรับว่าเฮาสิเลี้ยง ไว้ถ้ากินเล็กๆน้อยๆน่ะก็ได้อยู่แต่ว่าคันสิเลี้ยง เพื่อว่า ขายอิหยังจั่งซี้
จ้ะ
มันขยายพันธุ์บ่ดี
อ๋อค่ะ
คือบ่อดินนะคะ
อันนี้คือบ่อใหม่ที่พี่นันสิเริ่มเฮ็ดแม่นบ่คะ
แม่นค่ะขั้นตอนแรกเลยเฮ็ดแบบนี้หลังจากนั้นก็
อ๋อ
เอาขี้งัวมาลงแล้วก็โรยปูนขาวอันบ่อประมาณนี้เอาขี้งัวลงประมาณ5กระสอบค่ะ
จ้ะตัวนี้พี่นันต่อระบบน้ำจั่งใดคะ มันคือมีท่อแบบนี้
ถ้าแบบนี้ไว้ อันท่อน้ำล้นไหมค่ะยามมันเวลาหน้าฝนหน้าหยังน้ำมันมาข้างบนหลายเนาะเฮาก็สิปล่อยลงบ่อข้างล่าง
อ๋อ
นะคะ
อ๋อปล่อยจากบ่อนี้ต่อท่อลงไปบ่อข้างล่าง
แม่น เอาบ่อข้างล่างค่ะ
ที่เป็นโมเดลที่เป็นโคกหนองนาแม่นบ่คะ
แม่นค่ะแต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดเป็นบ่อปิดเด้อค่ะบ่ให้น้ำมันจากฝั่งสองฝั่งนี่ลงมานี่เพราะว่าปัญหาหลักคือการเลี้ยงกุ้งนี่ก็คือสารเคมีเนาะค่ะคันสารเคมีลง
อ๋อ
คือตายหมดเลยเด้อค่ะไอ้กุ้งฝอยแม่นค่ะ
ติ อ๋อ
พยายามเฮาฮู้ที่ไปที่มาของน้ำว่าน้ำมันมาจากไสก่อนที่สิเอาลงบ่อเลี้ยงกุ้ง
ค่ะ
คันเป็นพวกยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้า คันไหลลงมาในนี่คือ
ตายหมดเลย
ตายหมดเลยค่ะ
อ๋อ พอพี่นั้นเอาดินขึ้นเรียบร้อยแบบนี้แล้ว ต้องตากไว้แบบนี้โดนปานใดจ้ะค่อยเอาไอ้ขี้งัวมาใส่
เอาใส่ได้เลยค่ะ เอาใส่เลยเลยอัน
อ๋อพอเราเกรดดินขึ้นแล้วก็เอาขี้งัวมาใส่ได้เลย
แม่น ค่ะ
เราใส่ไว้โดนขนาดใดถึงจะเอาน้ำลงได้จ้ะ
เอาใส่เฮาก็ใส่พร้อมปูนขาวไหมค่ะ ปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ใส่ขี้งัวลงไปแล้วก็ใส่ปูนขาว
ค่ะ ค่ะ โรยปูนขาว
ไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แม่นก็ปล่อยสามารถปล่อยน้ำลงเลย
อ๋อ พอเราปล่อยน้ำลงเลยแบบนั้นมันโดนปานใดมันต้องจั่งค่อยสิสามารถเอากุ้งมาปล่อยลงสระนี้ได้พี่นั้น
การล้านเฮาก็เอาบัวเอาพืชน้ำมาลงปล่อยน้ำแม่นบ่ค่ะตอนอันนี้ก็
อืม
เบิ่งว่าบัวติดไปอันมีจอกมีแหนพร้อมไป
อ๋อต้องเอาพืชพวกนั้นมาลงก่อน
ให้มัน แม่นค่ะ ปล่อยน้ำลงแล้วก็เฮาก็ปลูกบัวเอาจอกเอาแหนมาลง
แสดงว่าพี่นั้นก็ต้องเลี้ยงแบบธรรมชาติให้มากที่สุดก่อน
แม่นค่ะ
เราจั่งค่อยสิเอากุ้งมาลงได้แม่นบ่คะอ๋อ
แม่นค่ะ ก็มีผักบุ้งแหน่นิดหน่อยแต่ว่าบ่ให้เต็มพื้นที่เด้เพราะว่าคันเต็มพื้นที่ กุ้งขาดอากาศหายใจก็สิตายอีกละ
อ๋อ
ก็ปัญหาจ้ะ
จ้ะ
เพราะว่าเฮาก็เคยเจอมาแล้ว รอบแรกที่เลี้ยงนั่นก็คือ เฮาปล่อยแหนเต็ม บ่อเลย
ค่ะ
บัดนี้ที่นี่กุ้งตายไหมค่ะ มันขาดอากาศหายใจ
อ๋อ
ก็เลยได้ฮื้อบ่อแหนขึ้น
จ้ะอ้าวแล้วในบ่อกุ้งเนี่ยมันสามารถมีปลา มีหอยนำได้บ่พี่นั้น
มีหอยได้ค่ะ แต่ว่าปลาบ่ได้
ปลามันกินกุ้ง
แม่นค่ะ
อ๋อพี่นั้นไปเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแต่ไสตอนแรกที่เริ่มเลี้ยงเลย
เริ่มเลี้ยงที่แรกเนาะค่ะ เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วเนาะที่ก็ไปหามาจากแหล่งน้ำธรรมชาติล่ะค่ะ ตาม ไอ้ตอนนั้นแหล่งน้ำธรรมชาติมันก็ยังพอมีอยู่เนาะค่ะ ไอ้กุ้งฝอยเฮาก็ได้มาประมาณ4-5
จ้ะ
โลนี่ล่ะเอามาขยายพันธุ์ หลังจากนั้นก็ขยายมาเรื่อยๆพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันก็เป็นลักษณะนี้
อ๋อ ค่ะ อ๋อนี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วแม่นบ่คะแล้วตอนให้อาหารน่ะกุ้งมันกินอาหารอิหยังพี่นั้น
มันก็กินได้หลายอย่างไหมค่ะ
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็น พวกเต้าหู้
เข้าร่มกันได้มันร้อน
ไข่ เต้าหู้ไข่หรือว่าอาหารที่เฮาเฮ็ดเองหรือว่าอาหารสำเร็จรูปเนาะ อาหารสำเร็จรูปก็หมายถึงว่า
อ๋อ
อาหารกุ้ง หรือว่าอาหารปลาดุกเล็ก
มีหัวอาหารกุ้งขายเลยติ
แม่นค่ะ มีแต่ว่า
อ๋อ
ราคามันสิ สูงอยู่แต่ว่าพี่ก็เลย ส่วนมากพี่ก็สิเฮ็ดอาหารเอา
อ๋อเฮ็ดจั่งใดคะเฮ็ดหัวอาหารกุ้ง
หัวอาหารกุ้งสำหรับพี่เนาะพี่ก็ สิมี ห้ำอ่อนห้ำละเอียดเนาะค่ะ
จ้ะ
ครึ่งกิโล
ค่ะ
ไข่แดง2 ฟองไข่แดงต้มสุกเนาะค่ะ
ต้มสุกแล้ว2ฟอง
ค่ะ แล้วก็ ข้าวเหนียว ครึ่งกิโล
อ๋อ
ไอ้ ปั้นเป็นก้อนนะคะ
จ้ะ
เอามาผสมกัน ปั้นเป็นก้อนเฮาก็ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคันเฮามีเนาะหรือว่า
ค่ะ
น้ำมัน EM เนาะ
จ้ะ
เอาผสมลงไป ปั้นเป็นก้อน ให้เฉพาะยามมื้อแลงนะคะ ให้ช่วงเย็นเวลาเดียวสำหรับพี่เด้นี่แต่ว่า
อ๋อค่ะ
คนอื่นเลี้ยงพี่ก็บ่ฮู้เนาะ
แต่ละฟาร์มอาจสิบ่คือกันเนาะพี่นันจ้ะของพี่นันสิเฮ็ดให้มื้อละเทื่อ
แม่นแต่ละฟาร์มมันก็สิแตกต่างกัน แม่น
ตอนแลงอย่างเดียว
แม่นค่ะ
ต้องให้หลายบ่
อันนี้ถามว่าให้น้อยให้หลายขึ้นอยู่กับกุ้งในบ่อเฮานะคะเฮาสังเกตว่า
จ้ะ
ตอนแรกคันเฮาใส่หัวอาหารลงไป ใส่อาหารลงไป คันกุ้งกินหมดมื้อรุ่นเฮาก็เพิ่มปริมาณขึ้นไปอีกจักหน่อย
อ๋อ
เนาะค่ะ
พี่นันเวลาให้กุ้งให้อาหารมันเนี่ยเราสิรู้ได้จั่งใดว่ามันกินดีบ่ดีมันขึ้นมาคือปลาบ่
แม่นค่ะยามมื้อคืนเด้เฮาเอาไฟมาส่องเบิ่ง
ยามคืนมันจะขึ้นฟึบๆคือปลาเลยแม่นบ่
แม่นค่ะก็สิเป็นตาสีแดงๆมันก็สิมากินละมองที่เฮาหัวว่ามองที่พี่เอาไม้ปักไว้นั่นล่ะ
อ๋อ จ้ะเลี้ยงโดนปานใดมันจั่งค่อยสามารถจับขายได้พี่นัน
ถามว่าเลี้ยงโดนปานใดอันนี้ก็ พี่บ่ฟันธงเด้อว่าเลี้ยงโดนปานใดเพราะว่าแต่ละพื้นที่มันบ่คือกัน
จ้ะ
จังเฮาสิเห็นโตกุ้งเฮาจังสิบอกถูกว่าเออกุ้งขนาดนี้ปล่อยลงไป
จ้ะ
อีกจักเดือนมันจังพอจับไหมค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
บัดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่สภาพน้ำสภาพอาหารความเลิกของบ่อ บางพื้นที่เพิ่นอาจสิบ่เฮ็ดลักษณะนี้บางพื้นที่อาจสิเฮ็ดแบบนี้มันก็เลยบอกบ่ถูกว่า
จ้ะ ระยะเวลาเท่าใด
แม่น
อ๋อ
เฮาต้องสังเกตเอา
สังเกตว่ากุ้งเราตัวใหญ่ไปพอขายไปประมาณนี้แล้วอยู่ฟาร์มพี่นันนี่ใช้น้ำบาดาลรึน้ำอิหยังคือมีน้ำตลอด
แม่น น้ำบาดาลค่ะ
อ๋อเจาะบาดาลแล้วก็ปั่นน้ำเข้ามาใส่ในบ่อเราไว้
แม่นค่ะ แม่นแต่ว่ามันต้องมีบ่อพักเด้บ่อพักข้างบน
เหรอ
ค่ะมันต้องมีบ่อพักก่อน
แล้วเป็นหยังต้องพักน้ำก่อนพี่นัน
น้ำใต้ดินมันขึ้นมาที่แรกมันบ่มีออกซิเจนเนาะค่ะเฮาก็ต้องมาพักให้มันนี่ก่อน
อ๋อ จ้ะ
บางเทื่อมันเป็นกรดเป็นด่างค่ะ
พักน้ำก่อน อ๋อพี่นันบอกว่ากุ้งมันจับได้ยามมื้อคืนสมมุติว่ามื้อนี้พี่นันมีออเดอร์เนาะสิขายมีคนสั่งแล้ว
ค่ะ
พี่นันจับไว้แต่ตอนใดใช้อุปกรณ์อิหยังจับกุ้ง
มื้อเช้านี่ค่ะเอามาไว้บ่อนี่
อ๋อ
มื้อเช้านี่
อันนี้กระชังนี่แสดงว่าเป็นกระชังเก็บกุ้งที่เตรียมขายแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะอันนี้เฮาเอาไว้โดนบ่ได้เด้ค่ะเพราะว่าอัน ไอ้ กุ้งตัวน้อยกุ้งตัวใหญ่มันสิกินตัวน้อยไหมค่ะ เฮาเพียงแต่เอามาพักร
อ๋อ รอลูกค้า
อลูกค้าเพิ่นมาเอา
อ๋อมีฮอดปลาอยู่ในกระชังนั่น
ปลามัน
อุ๊ยสวยมากเลยหลายมากเลยอะ ป๊าดเป็นตากินกับส้มตำแซ่บแท้พี่นัน
นี่ค่ะเพิ่นก็มานัดไว้ช่วง มันก็มีหมดทุกกระชังล่ะค่ะ
โอ้โฮหลายมากเลยพี่นันขอถ่ายแหน่
ค่ะ นี่ลักษณะนี้มันกำลังสิไข่น่ะตัวเขียวๆน่ะ
อ๋อค่ะ แสดงว่าถ้ามีคนมาซื้อเพื่อเอาไปขาย เอาไปปล่อยลงบ่อเพิ่นที่เพิ่นสิมาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นก็ซื้อที่โตขนาดนี้เลยแม่นบ่พี่นัน
แม่นค่ะนี่ล่ะตัวคันตัวประมาณนี้ประมาณปล่อยได้ประมาณ2 หรือ 3 เดือนก็จับขายได้แล้วเพราะว่าซุมนี้ก็สิสลัดไข่ออกนี่ เฮาก็สามารถเลี้ยงตัว
อ๋อในท้องมันมีไข่ด้วยเนาะนี่เต็มเลย
นี่เด้อค่ะตัวเขียวๆ
อ๋อ ย้านตกน้ำ
<laughs> นี่ค่ะ
ป๊าดบ่เคยเห็นกุ้งแบบนี้มาแต่โดนแล้ว
<laughs>
<laughs> แต่พัน
นี่ค่ะแล้วเฮาก็มีเครือข่ายพร้อมบ่แม่นว่าเลี้ยงแต่เจ้าของนะค่ะเพราะว่าบางเที่ยมันก็บ่ทันต่อความต้องการของลูกค้าเนาะ
อ๋อพี่นันมีเครือข่ายจั่งใด
ก็มี ไอ้พี่น้องนี่แหละค่ะก็เลี้ยงกุ้งก็สนับสนุนให้เพิ่นเลี้ยงกุ้งคือกัน
อ๋อสมมุติว่าเขาเจ้าสิมาเอาเพิ่นสิมาเอากับพี่นันพี่นันบ่พอขายเพิ่น
แม่นก็ต้องไปเอา
พี่นันก็ไปเอากับญาติเครือข่ายกัน
แม่นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันก็ 2-3 เดือนมันก็จังได้จับเนาะค่ะคันเฮาเลี้ยง หน่อยบ่
จ้ะ แสดงว่ากุ้งเนี่ยเลี้ยงหลายปานใดก็บ่พอลูกค้าแม่นบ่
แม่นค่ะ
เพราะว่าคนมักกินกุ้งแหมจั่งร้านส้มตำจั่งซี้เพิ่นต้องมีกุ้งที่เพิ่นนึ่งแล้วมาใส่กับส้มตำแหมพี่นัน
แม่นค่ะลางคนก็มักกุ้งเต้นไปประมาณนี้เนาะกุ้งสดๆเนาะบางคนเพิ่นก็นิยมกินแต่ว่าที่ไปที่มาของแหล่งน้ำคือว่าพี่ก็เน้นว่าบ่ให้สารเคมีลงคือพี่บอกนั่นล่ะ
อ๋อ จ้ะ
แหล่งน้ำสะอาดจังซี่นะ
พี่นันขายโลละจักบาทก่อ
พี่ขายโลละ400ค่ะ
อ๋อ ก็คือนี่วิธีการจับกุ้งถ้ามีลูกค้าสั่งพี่นางก็ดักไว้แต่มื้อคืนแล้ว
แม่นค่ะ แม่นเฮาต้องดักไว้คันเฮาสิมาดักยามกลางเว็น มันบ่ค่อยกินแหมค่ะยามกลางเว็นส่วนมากมันก็ได้น้อยๆ
อ๋อดักแล้วก็มาใส่กระชังนี้ไว้
แม่นมาพักไว้
พอลูกค้ามาก็ตักจากกระชังนี้ให้ลูกค้าเลย
แม่นค่ะ คันสิเฮาสิมาใส่อยู่
อ๋อ
มันบ่ทันแหมค่ะ
โอ้ตั้งแต่พี่นันเลี้ยงมาเนี่ยปัญหาของการเลี้ยงกุ้งมีหยังแหน่ค่ะ
ปัญหาหลักๆเนาะก็คือ เฮา ลูกค้ามาแล้วมัน บ่พอเพิ่นเห็นไหมค่ะมันก็เลยเป็นการ เสียลูกค้าไปเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
แม่นแท้ช่วงหน้าหนาวกุ้งมันสิขยายพันธุ์บ่ดี อาหารก็บ่ค่อยกิน
อ๋อ
นี่ล่ะช่วงปัญหาช่วงหน้าหนาวคือว่า มันสิได้พักไว้เด้พี่บ่ขายช่วงหน้าหนาว
อันนี้จำเป็นเพิ่นอยากได้ก็เลยขายให้เพิ่นซื่อๆติมื้อนี้
แม่นค่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นลูกค้าประจำนะ
อ๋ออันนี้ปฏิเสธเพิ่นบ่ได้เนาะ
ค่ะ แต่ว่าคันส่วนมากหน้าหนาวคือพี่สิบ่ขายกุ้งแต่ว่าช่วงนี้มันก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ
จ้ะ
กุ้งมันก็เริ่มสิขยายพันธุ์แล้ว
อ๋อ แล้วช่วงใดที่กุ้งมันแบบกินอาหารดีๆอะพี่นัน
หน้าฝนค่ะ
อ๋อ หน้าฝนเราก็มีน้ำจากฝนลงมาน้ำธรรมชาติมันมาเนาะ
แม่นค่ะ
แค่เราบ่ปล่อยน้ำจากที่นาเราที่มีสารเคมีลงมันก็โอเคเลยแม่นบ่พี่นัน
ค่ะมันบ่พอขายค่ะ
เตี่ย
แม่นแท้ช่วงหน้าหนาว มัน
อ๋อ
ถึงมันขยายพันธุ์บ่ดีเนาะช่วงหน้าหนาว
ค่ะ
ครับ
นี่คือปัญหาพี่นันที่พบในการเลี้ยงกุ้งมีแค่นี้เอง
ค่ะ ค่ะกับปัญหาว่า แหล่งน้ำนี่แหละค่ะต้องสำคัญอันดับแรกคันบ่มีน้ำเพียงพอก็คือเลี้ยงบ่ได้
จ้ะ
เนาะ เราต้องมีระบบน้ำ เป็นอันดับหนึ่งก่อน
อ๋อ เอ๊ะแถวบ้านพี่นันนี่ไปมีแม่น้ำมีคลองอิหยังผ่านมาบ่
บ่ค่ะบ่มีมีแต่เจาะบาดาลไผมันเลย
อ๋อแล้วก็เอาน้ำขึ้นมาใช้ ในสระของเราเลย
ค่ะ
จ้ะแล้วก็พี่นันคิดว่าข้อดีของการเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันคืออิหยังคะเท่าที่เลี้ยงมาเลี้ยงมาจักปีแล้วก่อ
นี่เข้าปีที่3ค่ะ
เข้าปีที่สาม
ค่ะ
มันมีข้อดีจั่งใดในการเลี้ยงกุ้งอะค่ะ
ก็ ข้อดีข้อเสียก็มีเนาะค่ะก็คือว่า ข้อดีก็คือว่ามันขายง่ายไหมค่ะเอาไปขายไสก็ได้จังซี่นะ
อ๋อ จ้ะ
ตั้งบ่อหนึ่งนี่มันบ่พอขายเด้ค่ะเพราะว่าแต่ว่าก็ได้กินอยู่
อืม
ก็พอได้
เลี้ยงส่ำสิกินเนี่ยก็พอได้อยู่บ่อหนึ่ง
แม่นค่ะประมาณบ่อหนึ่งนี่ส่ำสิกินได้กินค่ะแต่ว่าคันสิเลี้ยงขายแบบของพี่เนาะมันต้องมีหลายบ่อ5-6
จ้ะ
บ่อขึ้นพุ่นละ
อ๋อแต่พี่นันมีหลายมากเดะยาวไปพู้นเลยอะ
ค่ะก็มีหลายก็มีอีกพื้นที่หนึ่งของพี่ก็มี
อ๋อ
มื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งหม่องโคกหนองนาก่อน
จ้ะ
เนาะค่ะ
เพราะว่าขุดสระนี่ยาวประมาณจักไร่นี่พี่ยาวจัก
ที่ขุดนี่3 ไร่ค่ะ
3 ไร่แล้วยิงยาวเลยเนาะพี่นันเบิ่งบักอย่างงามอะ
ค่ะ
แต่นี่พี่นันบ่ได้เอาพวกไอ้จอกแหนอิหยังมาลงบ่คะ
ค่ะ เอาลงอยู่ค่ะเดี๋ยวก็สิเอาลงแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ที่เลี้ยงจริงๆก็อีกอยู่พื้นที่หนึ่งบัดนี้ ส่วนหลายเขาเจ้ามานี่มันมาง่ายเนาะพี่ก็เลยเอา
อืม
กุ้งมาพักไว้นี่
จ้ะ
กับไอ้เครือข่ายอยู่ใกล้ๆนี่พื้นที่ใกล้เคียงกันนะ
ค่ะ
มันไปง่ายมาง่าย
อ๋อ อยากให้พี่นันฝากถึง FC ที่เพิ่นติดตามช่องที่สนใจเลี้ยงกุ้งฝอยเนี่ยค่ะว่า
ค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทั้งบ้านสวนปันสุขเนาะ
จ้ะ
ค่ะไอตัวอย่างก็คือ ที่ถ่ายเบิ่งเที่ยแรกนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
เริ่มแรกเลยคือเฮ็ดบ่อประมาณนั้น
อืม
หลังจากนั้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่คันเฮามีตามแหล่งน้ำธรรมชาติก็อยากสิแนะนำว่าให้หาตามแหล่งน้ำธรรมชาติมาปล่อยลองเบิ่งก่อนเลี้ยง
อ๋อ
น้อยๆลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะเพื่อสิศึกษาว่า มันเป็นแบบใดกุ้งฝอยมันมีปัญหาอีหยังแน่
จ้ะ
เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันอาจสิบ่คือกันคันพี่เว้าไป มันสิอาจสิ บ่หมดเนาะค่ะ บ่สุด คือว่า
ต้องลองนำเนาะพี่
ต้องลงมือทำมันจั่งสิมีคำตอบเนาะค่ะ จ้า พี่ก็สามารถแนะนำได้ คันผู้ใดสนใจก็แม่นว่าสิบ่มาซื้อกุ้งนำพี่ พี่ก็แนะนำได้
อ๋อ
คันถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เนาะค่ะ ก็เบอร์โทรก็ 063
จ้า
416 4473
ค่ะ แล้วเพจเฟซบุ๊กชื่อว่าจั่งใดก่อจ้า
เพจเฟซบุ๊กอะ บ้านสวนปันสุขค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เนาะค่ะ
ส่งข้อความเข้ามาถามพี่นันได้เลย
ค่ะ
แล้วก็คันสิเข้ามาก็นัดก่อนเนาะ โทรมาก่อน
แม่นค่ะ บางเทื่อ
ว่าอยู่ก็บ่อยู่บ้าน
ค่ะ
จ้า มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นันมากๆ เลยค่ะ ที่ให้ความรู้ แบ่งปันความรู้ในการเลี้ยงกุ้ง อีกก็ได้ความรู้ในการเลี้ยงกุ้งฝอยอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นช่องทางที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคนที่อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ นี่ขอบคุณพี่นันหลาย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ